YouTube จะมีคนดูหรือเปล่าเนี่ย อืม น่าจะมองไม่เห็นนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้คนนี้ยังไม่มีคนดูเลย วันนี้มาดูฝนดาวตกกันนะครับ อืม สสวัสดีคนดูหนึ่งคนนะครับ อันนี้ วันนี้มาดูฝนดาวตกกันนะครับ อาจจะมืดนิดนึง เพราะว่าผมยืนดูแล้วเมื่อกี้ตกอยู่นะครับวันนี้ วันนี้ฝนดาวตก ตกแบบจริงจังมากวันนี้ อาจจะตกแบบเรื่อยๆนะไม่ได้ตกแบบเป็นฝนดาวตกนะ ตกเรื่อยๆแต่ในไลฟ์สดน่าจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ากล้องมันเล็ก โอ้ยตกไปแล้วเมื่อกี้นี่มองไม่ทัน โอ้ แบบ ชัดเจนมากเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันนะ ฝนดาวตก ก่อนหน้านี้สักประมาณสามทุ่มนะตกแบบตก ตกถี่มากนะ ห้าวิตกประมาณห้าลูกเลยนะฝนดาวตก จะมาเป็นช่วงๆนะครับ มันไม่ได้ตกแบบเป็นแบบ ตกต่อกันอย่างเงี้ย ตกเรื่อยๆนะ เป็นครั้งแรกแบบ ดูฝนดาวตกแบบจริงจังมากเลย เออ หน้าบ้านน่าจะเห็นชัดนะครับผม ในกล้องอาจจะมองไม่เห็น ไม่เห็นเลยแหละ ถ่ายไม่ทัน เพราะว่าตกเร็วมาก บางลูกก็ ตกช้าๆนะ แบบ เป็นแสงแบบแสงสว่างมากเลย แสงจ้าเลยอะ แต่บางลูกก็เร็วมาก เร็วจนไม่ทันเลย มองแทบไม่ทัน วันนี้ดาวเต็มท้องฟ้าครับ บรรยากาศดี ตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ภาคอีสานนะ ถ่ายที่ภาคอีสาน ภาคอีสานน่าจะเห็นชัดอยู่ แต่ไม่รู้ว่าในเมืองเห็นหรือเปล่า ตอนนี้ ฝนดาวตก ลองลองออกไปดูที่หน้าบ้านนะครับ ปิดไฟ ก็ยืนดู สิบนาทีเนี่ยน่าจะเห็นเนี่ย <laughs> มัน มันจะตกไม่เร็วนะ แต่ถ้า เอ๊ะ ผมเคยเห็นที่ไหนนะ ที่เขาถ่าย น่าจะอุบลมั้ง น่าจะอุบลแหละ อุบลราชธานีอะไรนะ ผาแต้มนะ ใช่ ผาแต้มเนี่ยน่าจะเห็นชัดเลยแหละ ผาแต้มเนี่ย แต่คนก็น่าจะเยอะนะ ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามัน กล้องมันเล็ก ถ่ายด้วย โทรศัพท์ ถ่ายไม่ทันด้วย ไม่ใช่อะไรนะ มันตกเร็วมากเลย สวัสดีคนดูนะครับ สิบคนนะ โอ้ คนดูไวมากครับเมื่อกี้ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ฝนดาวตก ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ แนะนำให้ไปดูหน้าบ้าน <laughs> น่าจะเห็นนะ เดี๋ยวผม เข้าลงก่อน หมอกน่าจะแรง จะเป็นหวัด อากาศเริ่มเย็นแล้ว โอ้ สิบสามคนดูแล้ว คนเข้ามาใหม่อาจจะงงนะ ถ่ายอะไรเนี่ย ตอนนี้มาถ่ายฝนดาวตกนะครับ แต่ไม่รู้จะถ่ายทันไหม พยายามถ่ายให้ทันแหละ แต่มันไม่ทัน โอ้โห ลมเย็นมากเลย บรรยากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ โอ้ สวัสดีคนดู สามสิบแปด คน มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ สวัสดีครับผม มาดูฝนดาวตกกันนะครับผม มันมืดนะครับ มันมองไม่เห็น วันนี้ฝนดาวตก มองไม่เห็นเลยครับฝนดาวตกวันนี้ สวัสดีครับการ์ตูน วันนี้มาดูฝนดาวตกกันนะ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ต้องไปดูหน้าบ้านนะการ์ตูน อันนี้ การ์ตูนมองเห็นไหม เอนอกใจสวัสดีครับผม เห็นไหม เห็นฝนดาวตกไหม เดี๋ยวนะ โอ้โห ถ่ายไม่ทัน ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ลองไปดูหน้าบ้านกันนะครับ สวัสดีครับ มาดูฝนดาวตกกันนะครับผม ในกล้องอาจจะมองไม่เห็น ใช่ ต้องดูดีๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้สักประมาณสามทุ่มอะ ชัดมาก ตกเร็วมาก เห็น เห็นหลายลูกแล้วนะ แบบเอาแบบจะจะชัดๆก็สี่ห้าลูกอะ แบบชัดเจนเลย แต่ถ่ายไม่ทัน แต่ก็อยากดูแบบเป็นฝนดาวตกนะ ไม่รู้มันจะตกตอนไหนนะ อาจจะดึกนะ ผมว่า อืม โอ้สวัสดีคน คนดูแปดคนครับ เมื่อกี้คนดูเยอะมากเลย หายแล้ว แต่ตอนนี้รู้สึกว่าดาวอะไรเนี่ย ดาวมีไว้เบิ่งครับ ไม่เบิ่งแล้วครับ หนาวแล้ว เข้าบ้านนอนแล้ว โอ้โห เย็นเจี๊ยบ ลมแรงมากเลยวันนี้ อืม โอเค ทนอยู่ พี่อาจจะหนาวนะตอนนี้ไม่ ลมเย็นมากเลย ตอนนี้พี่อยู่ยโสธร ยโสธร ตอนนี้อยู่ยโสธรครับผม ยโสพร เอ้ย ยะยะโสธรนะ ไม่ใช่ยโสพร ติดอำนาจนะ อำนาจประมาณสี่สิบโล อืม ถ้าผมรู้นะวันนี้นะ ผมจะไปเลยแหละ ผาแต้มไหม <laughs> ไปดูฝน ฝนดาวตก โอ้ สุพรรณบุรี โอ้ เคยไปเที่ยวนะ สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี สุพรรณบุรีนี่วัดสวยมากเลยนะ วัดใหญ่มาก สุพรรณบุรีเห็นไหม เห็น เห็น เห็นฝนดาวตกไหม สุพรรณบุรี สุพรรณบุรีก็แถวแถวไอ้นี่ไหม ไม่ใช่แถวแถวดิ มันต้องสุพรรณบุรี แล้วก็อะไรนะ สุพรรณบุรีมันติดอะไรนะ สุพรรณบุรี กำแพงเพชรเหรอ มั่วแล้ว ทำไมถึงไม่ได้ออกไป นอนแล้วเหรอ นี่ดูในกล้องก็ได้นี่ เดี๋ยวก็เห็น พี่ตั้งใจถ่ายอยู่ พี่จะตั้งใจถ่าย อะไรนะ พี่อ่านไม่ออก เมือง เมืองหยุดรถหัตถี เมืองอะไรนะ สวัสดีคนดูเจ็ดคนนะครับอืมตอนนี้ก็ เป็นเวลาสี่ทุ่ม ตอนนี้ยืนมาสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงละ อ๋อสุพรรณบุรีเมืองยุทธหัตถีใช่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  เป็นเมืองเก่าแก่นะเป็นเมืองโบราณนะสุพรรณบุรีนะ เมืองสุพรรณบุรีนี่อะไรนะ จะเด่นเรื่องเรื่องเรื่องอะไรนะเรื่องวัดเหรอ ที่ท่องเที่ยว อยากไปเที่ยวอยู่นะสุพรรณบุรี ใช่พี่ก็ ว่าจะนั่งแหละแต่กลัวถ่ายไม่ทันไง นั่งจับกล้องอยู่ อืม ครับถูกต้องโอเค อุ้ยสุพรรณบุรีเนี่ย เมือง เมืองเก่าเนี่ยเยอะ เมืองเก่าเยอะเห็นคนไปถ่ายนะ ไม่ใช่ไปถ่ายหรอกเราก็เคยไปอ่ะ ผมก็เคยไป แต่รู้สึกว่า มีอะไรน่าสนใจเยอะเลยแหละ ใช่ใช่ใช่วรรณคดีใช่ใช่ เมืองเอางี้นะแบบสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่แบบอันนี้ความ ความความคิดเห็นส่วนตัวนะแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นความเชื่อเนาะ เหมือนเป็น เอ่อเห็นแล้วมันขลังไงไม่รู้ อืม สุพรรณบุรีคือมันเป็นแบบเมืองตำนานแหละ ตำนานเลยแหละสุพรรณบุรีเนี่ย อยุธยาก็อีกรูปแบบหนึ่งเอออยุธยาเคยไปอยู่วัด เก่าแก่ แต่สุพรรณบุรีนี่ก็ขึ้นชื่อมาก แต่พี่เป็นคนโคราช <laughs> แต่พี่มาทำงานอยู่เนี่ย พี่ก็ เที่ยวเกือบมันทุกจังหวัดเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายลงเลยไปเที่ยว ล่าสุดนี่จะไปขอนแก่นในล่าสุด ขอนแก่นก็ที่เที่ยวเยอะ แล้วก็ไปอุดรนะอุดรก็อะไรนะคำชะโนดใช่ โซนโซนภาคอีสานนะไปเกือบจะหมดละ เหลือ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 อะไรนะ เหลือนี่ ภาคอีสานเหลือ เหลือโอ้ สวยมากเมื่อกี้ตกมาแล้วลูกหนึ่ง ถ่ายไม่ทัน ภาคอีสานอะไรนะ นครพนมเหรอ ไม่ใช่ดิ อยู่ใกล้ๆเลย อยู่เนี่ย ติดติดกับสกลนครเนี่ย ที่เที่ยวริมโขง อยากไปกินอาหารเวียดนาม สุพรรณบุรีหนาวหรือยัง สุพรรณบุรี สวัสดีคนดู ยี่สิบหก คนนะครับผม วันนี้มาดูฝนดาวตก ใช่ใช่ใช่ ล่ำลือเรื่องพระเครื่อง ใช่ใช่ใช่ พระเครื่องแบบ วัดดังๆ เยอะมาก แต่ผมก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่รู้เรื่องพระเนาะ แต่ว่าเคย เคยดูอยู่ว่า เออ สุพรรณบุรีเนี่ย ขึ้นชื่อมาก เรื่องพระ อ๋อ หนาวแล้ว แต่รู้สึกว่าลมแรงมากเลยตอนนี้ มองไม่เห็นนะครับผม วันนี้มาดูฝนดาวตกนะครับ ตกถี่มากเลยเมื่อกี้นี้ ถ่ายไม่ทัน ไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่านะ อาจจะมีลมแทรกนะ ว่าลมแรงมากเลย ที่สุพรรณบุรีมีพระเครื่องให้เช่า อ๋อ ใช่ ใช่ พระเครื่องน่าจะเยอะอะ สุพรรณบุรีอะ แต่ก็เห็นนะ เห็นคนเขาก็ดูสุพรรณบุรีอะไรนะ พระเครื่อง พระแบบเก่าแก่แบบเก่าเก็บเลยแหละ ขลังอะ ถ้าจะเช่าก็คือเช่าความขลังนั่นแหละ ของอันนี้แบบส่วนตัวเลยนะความเห็น ใช่ ชอบประมาณเนี้ย ถ้าเห็นก็เช่าเลย เล่นพระไม่เป็นนะ แต่ว่าชอบก็ดูดูดูได้อยู่ ถ้าไปก็อาจจะมีเช่านะ ถ้าไปเที่ยวเห็นแบบถูกใจอย่างเงี้ยสวยก็ขอเช่ามา อ่า เราจะได้แบบคุยได้นะว่า เอ้ย ซื้อมาจากสุพรรณบุรี เอ้ย เช่ามาจากสุพรรณบุรี ขลังมาก ใช่โบโบราณสถาน ที่ท่องเที่ยวก็เยอะ คนเดียวน่าจะเที่ยวไม่หมดแหละสุพรรณบุรีนี่ ขึ้นชื่อมาก อาหารก็นะ อาหารแบบ ผมบอกเลยนะ อาหารแบบไทยๆเลยนะ รสชาติแบบ มันว้าวมากเลยนะ อยู่อยู่ภาคอีสานก็กินแบบอีกแบบหนึ่งนะภาคอีสานนะรสชาติหนึ่ง อยู่ภาคกลางก็ อีกแบบหนึ่งก็กลางจริงๆอ่ะ อยู่อะไรนะ อยู่ภาคเหนือ ภาคเหนือยังไม่เคย ยังไม่เคยกิน รสชาติ แต่เคยกิน คั่วกลิ้งมันก็อีกแบบหนึ่ง คืออยากอยากลองกินดูแบบรสชาติจะเป็นยังไง แต่รู้สึกว่าโซนโซนสุพรรณบุรีแถว ขึ้นไปอยุธยาอะไรไปเนี่ย โซนฝั่งนู้นนะ ฝั่งสุพรรณบุรีติดอะไรไม่รู้ ชัยนาทหรือเปล่า รสชาติแบบ อืม อร่อยมากนะ โอ้โห นี่ฝั่งนี้ โอ้โห ชัดเจนมากครับ เร็วมากเลยเมื่อกี้นี้ โอ้โห เริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  อีกสักพัก จะเข้าบ้านแล้ว เห็นหลายลูกแล้ว อิ่มอกอิ่มใจแล้ววันนี้ เห็นฝนดาวตกแล้ว ตั้งแต่ ดูดาวตกมานี่ มีครั้งเนี่ย นานที่สุดละ เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วนะ จะลงไลฟ์แล้ว คนดูห้าคน เมื่อกี้คนดูอย่างเยอะ คนดูสามสิบกว่าคนเลยเมื่อกี้ มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับวันนี้ มันมืด มันมืดอยู่แล้ว <laughs> ผมหมายถึงในโทรศัพท์นะ มองไม่เห็นแน่นอนเลย มันต้อง ออกมาดูข้างนอก น่าจะชัดเจนนะ ออกมาดูข้างนอกดีกว่า ดูสักพัก นอนดู ถ้าให้ดีก็นอนแบบ นอนแบบจริงจังไปเลย อืม ถ้าไม่กลัวเป็นหวัดนะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะครับผม จะเข้าบ้านแล้ว เพราะว่าผม ยืนน่าจะประมาณเกือบเกือบชั่วโมงแล้ว ฝนดาวตกนะครับวันนี้ ออกมาดูกันได้เลย เพราะว่า ตกไกลนะ ชัดเจนอยู่นะผมว่า ชัดเจนเลยแหละ อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะในกล้อง โอเค เดี๋ยวผมจะลงไลน์แล้วนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้พามาดูฝนดาวตก <laughs> ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แต่ผมเห็นไปหลายลูกแล้ว ตกแบบรัวๆก็มีนะ ฝนดาวตก ฝนดาวตก สักครู่สักครู่ ผมอยากจะเจอแบบ ตกแบบรัวๆเลยนะ มันก็ไม่ตกนะ เดี๋ยวเรามาดูโซนบ้าง โซนนี้มองไม่เห็นเลย โอ้ฝั่งนี้ชัดเจน อยู่ติดเมืองนะครับ มัน เอ่อ แสงมันค่อนข้างที่จะสว่างนะ มองไม่ค่อยชัด แต่ก็พอมองเห็นอยู่นะ ลมแรงเลยวันนี้ เมื่อกี้ไม่มีลมเลย ดึกๆลมแรงมากเลย โอ้ไปถึงไปนอนกลางเต็นท์น่าจะดี